สวัสดีครับ มาพบกับ MR พาหิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมมีพี่ชายของผมก็คือท่านประธานห้างนะครับผม
สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าก็เตี้ยหม้อต้อแม้แต่พ่อมันยังฆ่า
นะ
สวัสดีครับผม
<laughs> แล้วก็น้องซ้ายอีกผู้หนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ ผมตีเล็กครับ
ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามทั้งสองช่องให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีวัตถุดิบทั้งซี่โครงครับเพื่อนๆโอ้โห วันนี้เห็นไหมเพื่อนๆ ซี่โครงวันนี้ผมจะมาทำบาร์บีคิวเนาะแล้วก็นี่ครับสบายนางกับวิวสวยๆวิวบ้านของประธานห้างนี่แหละครับผมเนาะ
ครับผมใครที่มาหาประธานห้างครับยินดีต้อนรับนะครับบรรยากาศหลักล้านนะครับผมมาแต่ตัวนะครับไม่ต้องพกอะไรมานะครับ
ก็เป็นทีมงานของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยแหละครับผมของท่านประธานห้างนะครับผม ขอบคุณมากๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็วิวสวยๆที่มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ฝั่งนู้นฝั่งลาวบ่ไอ้ ฝั่งลาวเนาะ โอ้สุดยอดนะสปป.ลาวก็พี่น้องสปป.ลาวที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สบายดีนะสบายดีแล้วน้องตุ้มก็มาร่วมในช่องนี้ด้วยนะครับผมไปติดตามเขาด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนัวกันนัวกันนัวกันส่วนผสมนี่เขาบอกว่าส่วนผสมนี่กัญชาเขาบอกว่าถูกกฎหมายแล้วแต่ห้ามสูบ มันว่า
ครับผมกินได้อย่างเดียวครับ
<laughs> ห้ามสูบเนาะโอเคโอเคนี่นัวกันโอเค ลงมือทำเลยครับผมไป ก่อนกับข้าวจะเสร็จผมจะพาเพื่อนๆมารับชมวิวนะครับผม <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานห้างมากๆนะครับผม นี่เลยครับผมวิวระดับหลักล้านนะครับผมนี่เลยครับผมช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
สองช่องนะครับ TikTok นะครับ ช่องหลักก็คือพิมพ์ภาษาไทยนะครับประธานห้างจะขึ้นเลยนะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับประธานห้างเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยววันหน้าท่านประธานห้างจะพาผมไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมไปเราไปทำกับข้าวกันต่อเลยวู้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหทั้งบาร์บีคิวย่างแล้วก็สบายนางลวกมาไอ้มากินน้ำกันครับผม
ครับ
มาตีเล็กมากินน้ำกันมาจัดการเลย
จัดการเลย โอ้บรรยากาศก็ได้เนาะ
ได้เยอะครับผม
ฝนที่บ่หำหัวบ่
โอ้เจ้าลอยกินบ่เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้แอบ
อดใจบ่อยู่ MR พาหิวเนาะ
เอากิน
นี่แหละที่มาของพาหิว
พี่เห็นปะ
บ่
โอ้ให้เพื่อนๆได้ดู
มีอย่างครับมีอย่างครับ
สุดยอด
มีอย่างครับ
ซี่โครงไดโนเสาร์อันนี้คือว่าที่ผมทำคลิปกินประจำนะ แล้วก็ผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้อ้ายกับน้องได้กินอ่ะมาลงมือเลย
เนื้อหลักร้อย แต่ว่าบรรยากาศหลัก
ลานครับผมที่ลาน
โอเค บ่ต้องเว้าหลาย
งัด <laughs> โอ้
งัด เอานี่ก่อนเนาะแล้วแต่มักมันบ่
แล้วแต่เจ้าเลยผมกินบาร์บีคิว
เจียวขมบ่นี่
ลองบาร์บีคิวเด้อ
ขออนุญาตใช้มือเด้อ อาจจะมูมามจังหน่อยนะ
จัดหลวด ผักสักหน่อย เอารส อันนี้อย่างนี้ไอ้เขาเอิ้น
หมักใส่บ้านผมเอิ้นหมักใส่
ฮะ
นครพนมเอิ้นหมากใส่
หมากใส่ไม่ใช่มะระขี้นกเหรอ
เอิ้นหมักใส่ครับ
เพื่อนๆครับผม บ้านใครเรียกอะไร บอกกันหน่อยนะครับผมบางทีตามท้องถิ่นตามชนบทเรียกไม่เหมือนกันนะครับผมบ้านผมเรียกมะระขี้นก บ้านตีเรียกเอิ้นอย่างนี้ คือกันบ่
หมักใส่คือกัน
หมากใส่
อยู่ใกล้กัน
หมากใส่
หมักใส่ เอาไหมล่ะครับ
ไม่เอาครับผม
รวด เอ้าหอมไปไหนแล้วหอมแขกนะ
เสียบอยู่ครับผม
หอมแขกไปใส่แล้ว
เป็นคลิปเปิดทางกันนะครับผมมีพี่มีน้องมานั่งกินด้วยกันเพื่อนๆยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ ฝากไว้แล้วครึ่งหนึง ฝากไปแล้วครึ่งหนึงหอมแขก
อันนี้เนาะ MR พาหิวเนาะหิวอีหลี
หิวอีหลีแหละ
เห็นหน้าก็หิวแล้ว
เห็นไหมกว่าจะได้แต่ละคลิปเนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ช่อง
ประธานห้าง Channel นะครับ YouTube
แล้วก็ช่อง
ตีเล็กพาซวยครับ TikTok นะครับ
ขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวผมจะมีบรรยากาศดีๆแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวพี่เขาจะเป็นไกด์เป็นนายพรานไปล่าของต่างๆไป มีวัตถุดิบอะไรแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนี่ก็ขอขอบคุณนะครับผมวัตถุดิบวันนี้ขอบคุณครับกับวิวตรงข้ามนี่คือ ลาวนะครับผมฝั่งลาวพี่น้องสปป.ลาวก็สบายดีโดยสบายดีครับผม
ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวอีสานนะ
ครับ
มานครพนม ทักหาประธานห้าง เดี๋ยวจะพาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ ขอบคุณน้องเอ็มมามากเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณเช่นกันเป็นมิตรภาพที่ดี แซ่บว่าไอ้
แซ่บเลยเนาะ
ตีมือไผ่วะ ตีเล็กเนาะ เห็ดแก้ว
แต่ว่าอันนี้มันจะออกขมๆจะหน่อยเนาะ แต่ว่ากระแซบ
หมากใส่ ก็มะระขี้นกเลยหวาน
แต่ว่าไอ้มักหอมแขกนี่
ผมก็หอมมากคือกันนี่พระเอกเพื่อนซีของผมเลยเนี่ย
ผมมักหอมแก้มครับ
มักหอมแก้มบ่
หอมแก้มเหมือนยังไง
นั่น
จังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
ก็คิดว่า หอมแก้มคือหอมกับแก้มอะไรแบบนั้นกินคู่กัน
นี่เหรอ
ลองเบิ่งไอ้
ขออนุญาตมูมามนะ
อร่อยจัดอร่อย จะใส่มีดกับบ่ได้ดอกมันเหนียวเห็นเนาะ ให้บ่ไอ้ก่อน โอ้ เป็นยังไงนี่นะ
หอม หอมขึ้นจมูก
โอ้ บ่ได้หอมจังซี่บ่
ฟ้าสิผ่าเลย
แซ่บครับ กวนชิ้นใหญ่ๆ เขากินซ้ำนี่เนาะอ่ะเนาะ เดี๋ยวนี่เพื่อนๆ
เห็นแต่ในคลิปแล้วอูอูอาแถวนี้ไม่มีดอกอูอูอา แถวนี้ไม่มีดอกอูอูอานครพนมนั่นนี่
โอ้โห
สันนบาทก็บุกินคอมึงเลยเนาะ
นี่เพื่อนๆนี่ครับผมสบายนางเดี๋ยวผมจะจิ้มน้ำจิ้มยั่วๆให้เพื่อนๆได้รับชมครับผม เห็นไหม สุดยอดไปเลย อ่ำนะทุกคน ยังไงผมก็ขอฝาก พี่น้องและช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับ
สุดยอดครับผม
เสียบครับดูนิ้ว
มีแฮง แหมฝนไล่เอาเฮ้อ